ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในทุกสนามแข่งขัน มาพร้อมกับรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ ช่วยเผยแพร่ความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้รู้จัก ตั้งแต่ยุคเจ็ดเซียนมาจนถึงทีมพลังตบคนรุ่นใหม่ ทั้งหมดนี้คือดอกผลส่วนหนึ่งจากการทำงานวางระบบอย่างเป็นรูปธรรม ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ภายใต้การสนับสนุนอย่างหนักแน่นโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน หลายคนบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์อิทธิพลทางวัฒนธรรมของชาติ ที่ช่วยดึงดูดชาวโลกให้หลงใหล และอยากเดินทางเข้ามาสัมผัส โดยมีกีฬาวอลเลย์บอลเป็นสะพานเชื่อม สิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด
มันต้องสร้างกันให้เกิดมาเป็นวัฒนธรรมขององค์กรทีมวอลเลย์บอลทั้งหมดเราพยายามบอกกันมาว่าการที่ทุกคนได้ติดธงไตรรงค์ที่หน้าอกเนี่ยมันหมายถึงเป็นตัวแทนชาติไทยแน่นอนครับหลักก็คือเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแต่ในความเป็นจริงคำว่าชาติไทยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะวอลเลย์บอลชาติไทยในที่นี้มันหมายถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของความเป็นไทยที่เราจะต้องแสดงออกให้โลกได้รู้จักในสิ่งที่เป็นเรื่องที่งดงามหรือดีงามของเราเพื่อให้โลกได้เห็นว่านี่คือไทยสิ่งที่นักกีฬาได้แสดงออกมันเป็นความเข้าใจตรงกันของทุกฝ่ายทุกคนแล้วก็เห็นว่านี่แหละเราควรจะทำหน้าที่ให้ครบทุกมิติ
คุณภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งในร่มและชายหาด ทั้งทีมชายทีมหญิง มาพร้อมกับความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม โดยแรงผลักดันอำนวยความสะดวกต่อเนื่องในการฝึกซ้อม ส่งเข้าแข่งขัน รวมถึงให้ไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดทัวร์นาเมนต์สำคัญ เพื่อเพิ่มโอกาสให้นักกีฬาสั่งสมประสบการณ์ สร้างเกียรติยศในฐานะตัวแทนของคนไทยทั้งชาติ เพื่อเสริมพลังสานฝันส่งลูกยางไทยไปสู่โอลิมปิก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยขอเสนอตัวจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลทั้งในร่มและชายหาด ห้า รายการในปีนี้ ซึ่งได้รับการอนุมัติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย และสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนเรียบร้อยแล้ว นั่นคือ วอลเลย์บอลชายหาดรายการเก่าแก่ สมิหลาเอเชียนทัวร์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่จังหวัดสงขลา และการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับนานาชาติที่ปากบารา อำเภอละงู จังหวัดสตูล ในเดือนเมษายนนี้เพื่อเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกไปแข่งขันชิงแชมป์โลกและโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส โดยนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมหนึ่งมีโอกาสได้รับการคัดเลือกทั้งสองรายการ วอลเลย์บอลชายหาดชายหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ในเดือนกรกฎาคม คัดเลือกตัวแทนทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกปลายปีนี้ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกลางปี ณ จังหวัดเชียงใหม่ในเดือนสิงหาคม และวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่จังหวัดนครราชสีมาในเดือนกันยายน รายการนานาชาติบนแผ่นดินแม่จะช่วยเพิ่มโอกาสให้นักตบลูกยางไทยไต่อันดับผลงานสู่แถวหน้าของโลก รวมถึงไล่ล่าตั๋วสู่โอลิมปิกเกมที่ทุกคนใฝ่ฝัน และเหนือสิ่งอื่นใดคือความสุขของคนไทยที่จะอบอวลไปทั่วทุกสนามแข่งขันในจังหวัดต่างๆ เหมือนที่เคยเป็นมา
การดูกีฬาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะ เขาไม่ได้ดูกีฬาด้วยความเครียด ดูกีฬาเพื่อชัยชนะ กีฬาเป็นส่วนหนึ่งของการพักผ่อน เป็นส่วนหนึ่งของการ entertain สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเปลี่ยนแนวในการจัดการแข่งขันเรื่องของ วี เอ็น แอล ให้มาสู่การเป็นเรื่องของ entertain มากขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะของทีมไทยเนี่ยตรงกับสเปคอะของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เขาถึงพยายามเอาเราไปเป็นต้นแบบในหลาย ๆ เรื่อง ก็คงเป็นทีมเดียวที่คนทั่วโลกดูแล้วโอเค แพ้ชนะไม่รู้
ทุ่มเททำงานสุดความสามารถทั้งบทบาทการบริหารงานโดยสมาคม และลงไปทำหน้าที่ตัวแทนคนไทยทั้งชาติของเหล่านักวอลเลย์บอลขวัญใจ การแข่งขันทั้ง ห้า รายการสำคัญในปีนี้ ภายใต้การสนับสนุนด้านงบประมาณโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย จะช่วยเปิดพื้นที่ให้เขาและเธอได้สร้างชื่อเสียงแก่ประเทศชาติ มอบโอกาสให้แก่ท้องถิ่นไทยในการนำเสนออัตลักษณ์ความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรม สู่สายตาเพื่อนชาวต่างชาติทั้งยังช่วยกระตุ้นเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ทั้ง ห้า จังหวัดเมืองเจ้าภาพ ตั้งแต่สงขลา สตูล ร้อยเอ็ด เชียงใหม่ และโคราช ด้วยกิจกรรมเสริมอาทิ เทศกาลอาหาร สินค้าโอท็อป และการแสดงพื้นบ้าน ให้ทัวร์นาเมนต์กีฬาร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก ที่บอบช้ำในช่วงเวลา สองถึงสาม ปี ที่เราร่วมฟันฝ่าโควิด สิบเก้า มาด้วยกัน ให้ชาวโลกมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนที่เฝ้าติดตามการแข่งขัน ได้ร่วมชื่นชมความงดงามของประเทศไทย บ้านเกิดของพวกเรา